คุณพ่อจะสนุกที่สุดละคุณพ่อเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆแฟนเพจค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่ช่อง AEY นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะมาส่งมอบรถนะคะแพ็คคู่ค่ะวันนี้นะคะกับ Mustang 2.3 EcoBoost และเจ้า Alphard นะคะ ชุดแต่ง
TRD ค่ะ
TRD สุดหล่อค่ะ เดี๋ยวลองชมกันนะคะ กับท่านเจ้าของว่าจะเป็นใครนะคะ มาส่งมอบกันแบบแพ็คคู่เลยค่ะ เอาลงเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวขับเอาหน้าเข้านะคะ ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น 2003 EcoBoost ม้าหนุ่มพันธุ์ใหม่นะคะ ไฟแรงสูงกว่าเดิมค่ะ จากเดิมนะคะจะเป็นตัวเครื่อง 300 แรงม้าสำหรับคันนี้จะเป็น 330 แรงม้าค่ะ พร้อมด้วยนะคะ ชุดแต่งจะเป็นตัว High Performance ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลองชมดูละคันนู้นนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง และเดี๋ยวเอกจะมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังสนใจอยู่นะคะสำหรับม้าป่าหนุ่มขุมพลังนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้รถเริ่มขาดตลาดแล้วนะคะ จากเหตุการณ์ของวิกฤตไวรัสโควิดระบาดหนักเพิ่มขึ้นนะคะใน ประเทศที่ผลิตนะคะ ก็ทำให้มีการปิดประเทศด้วยนะคะ แล้วก็รถเนี่ยตอนนี้ต้องพูดเลยค่ะว่าขาดตลาดจริงๆนะคะสำหรับเมืองนอกแต่ที่โชว์รูมเรานะคะ ยัง พอมีให้ท่านจับจองอยู่สนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับAlphardก็เช่นกันนะคะ ว่าต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าณตอนนี้นะคะค่าเงินขึ้นนะคะ ภาษีก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาตัวรถขึ้นมานะคะ เกือบ 100,000 บาท แต่เรายังยืนยันราคาให้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาออกมาเพิ่มอีกประมาณ 10 กว่าคัน แล้วก็จะยืนยันราคาให้สำหรับรถนี้รถเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามค่าเงินนะคะ เพราะว่าเราเองก็แบกในเรื่องของภาวะแบบ ราคาปรับขึ้นเนี่ยได้ไม่นานนะคะ ท่านใดสนใจก็รีบจับจองกันนะคะช้าช้าหมด แล้วราคาปรับขึ้นจะมาร้องหาราคาเก่าไม่ได้นะคะค่ะเอาละค่ะ รถยุโรปก็ขึ้นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะรถญี่ปุ่น เพียงแต่ว่ารถในสต็อกเราเนี่ยยังพอมีจับจองได้ในราคารถเก่าค่ะ เดี๋ยวคุณกิฟพากต่อเลยค่ะ เอาผาด คนละถือ แกะ อ๋อ หล่อไหมหล่อไหม เอาหน้าเข้าเลย เอาเข้าพร้อมกัน
อ้าวพี่ชุดแต่งข้างหลังอะครับเป็นชุดแต่งของปีนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไอ้ที่ว่าดำๆอะ
ไหนคันไหน
มาแต่งอะ
อ๋อใช่ใช่เป็นปีนี้เลย
นะคะคันนี้เป็น Alphard SC
มันเป็นตัว
2020 นะคะ
ปี 2020 ครับ
สีดำค่ะ
แล้วก็มันจะเป็นชุดแต่ง High Performance มันจะมีสปอยเลอร์มา
วันนี้เรามาส่งกันถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ คันนี้แต่ง เสริมชุดแต่ง TRD มาเพิ่มนะคะ หล่อๆเลยค่ะคันนี้
ปล่อย เอาปล่อยมาเลยเหรอ บอยบอยบอย เดี๋ยวเอาผาดขึ้นมาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยถอย
เห็นไหมคะ ชุดแต่ง TRD เสริมหล่อมาเลยคันนี้สีดำนะคะ ตอนนี้ราคารถ Alphard นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ 2,790,000 ค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง 15% นะคะ อยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ
เดี๋ยวรอชมกันนะคะสำหรับชุดแต่ง TRD หลายๆคนเห็นแต่ชุดแต่งโมเดลลิซ่าเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคันนี้เป็นตัวชุดแต่ง TRD ค่ะ จะออกแนวสปอร์ตมากกว่านะคะ
ดูเท่มากๆเลยค่ะคันนี้
ค่ะ หล่อไหมหล่อไหม สุดหล่อ เอาหน้าเข้ามาเลยมา เปิดไปเลย เปิด จะพาชมคันนี้ด้วย
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอละพอละ เอาละค่ะเดี๋ยวยังไงขออยู่ในร่ม <laughs> ค่ะเชิญค่ะท่านเจ้าของนะคะน้องโต๊ะ
คุณโต๊ะค่ะ
นะคะน้องโต๊ะหรือว่าน้องเทเบิลกับคุณเพียวค่ะเชิญค่ะนะคะก็
<chuckles> เชิญค่ะ
ค่ะตบมือ <laughs> ค่ะอันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่มหาสารคามเนี่ยเราเคยมาส่งมอบกันที่นี่แล้วนะคะสำหรับ Mustang นะคะตัว 19 สีเขียวค่ะจอดอยู่ข้างในเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องโตก็ได้มาซื้อซ้ำและบอกต่อ
ครับ บอกต่อให้พี่แนะนำ
จ้าฮะ ค่ะซื้อซ้ำใช่ไหมลูก
ครับผมก็จะแนะนำให้พี่มา
อ่าฮะ ค่ะ
ซื้อด้วยครับ
อ่าฮะนะคะก็ จากเดิมที่เราดูแลกันมาเนี่ยอันนี้เราก็รู้จักกันมาเท่าไหร่แล้วน้องโต๊ะ
ปีกว่าได้ครับ
ปีกว่าแล้วนะคะแล้วก็ยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
อ่าฮะเมื่อวานก็ต้องขอบคุณนะพอพี่มาถึงกันมากันทั้งทีมงานก็พานะคะเอกต้องขอขอบคุณจริงๆลูกค้าน่ารักมากนะคะแบบว่าพาเราไป take care ทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องเครื่องดื่มและเรื่องที่พักนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ มิตรภาพดีๆที่
ครับ
บางครั้งมีเงินก็หาซื้อไม่ได้ต้องขอขอบคุณจริงๆและเป็นยังไงบ้างน้องโต๊ะจากการที่
ครับ
ที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันมาจนกระทั่งวันนี้
โห
การดูแล
ดีมากทั้งเป็นกันเองโห take care ตลอดเวลามีปัญหาเกี่ยวกับรถ ติดต่อได้เลยครับ
ได้เลยนะคะดูแลอย่างดีนะคะ
ครับ
ค่ะก็อันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าต้องขอขอบคุณจริงๆสำหรับลูกค้านะคะที่ว่าซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อแล้วก็วันนี้มาบอกต่อคุณเพียวให้ซื้อรถ Mustang กับเราด้วยสรุปสลับคันกันหรือเปล่าคะตอนนี้ที่ยืนกันอยู่แล้วเห็นธีมพี่ไหมวันนี้พี่เป็นอะไร
เป็นเขาบอก
เป็นคาวบอยคาวบอยเข้ากับธีมอะไรคะ
มัดใจ
Mustang นะคะสำหรับรถนะคะ muscle car ค่ะวันนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้างั้นสลับที่เลยรถใครรถมันเรามีแล้วนี่ Mustang สีเขียวอ่ะใช่ไหมเป็นไงบ้างทำไมน้องเพียวถึง
ครับ
ตัดสินใจซื้อรถ Mustang กับพี่เอกคะ
จริงๆแล้วต้องใส่นี่ไหม
อ่าฮะ
จริงๆเราก็ติดตามในเพจมาตั้งนานแล้วครับพี่
ค่ะ
อยากจะได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วพอดี มีพี่ชายแนะนำมาว่าการบริการแล้วก็
อ๋อ
service ดีมากครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเลยครับ
วันนั้นจะขึ้นเครื่องกลับที่
ที่ <chuckles>
มหาสารคามเหลือเวลาอีกแค่2 ชั่วโมง
ใช่ครับ 2 ชั่วโมงครับ
แล้วก็ไปหาเราจองภายในเวลาแค่10 นาทีรีบขึ้นเครื่อง
ครับผม
ใช่ไหมคะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ใช่ครับ
พูดมากแล้วเป็นไงคะ
<chuckles> เจ็บคอครับ
เจ็บคอค่ะ
วันนี้กองเชียร์เยอะด้วยนะคะ
นะคะ อันนี้กองเชียร์เยอะเลยค่ะลองดูกองเชียร์รอบๆค่ะช่างกล้องดูกองเชียร์รอบๆกองเชียร์เยอะมากค่ะอันนี้กองเชียร์ก็จะเป็นแฟนคลับของพี่เอ๋ด้วยใช่ไหมค่ะเรารู้จักกันทุกคนนะคะค่ะค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณจริงๆแล้วนึกยังไงถึงอยากจะปราบม้าคะ
ไม่ได้นึก ลูกพี่นึกให้เลยครับ
ไหนคะไม่ทำไมอ่ะต่อค่ะ
ไม่ได้นึกเลยครับลูกพี่เลือกให้หมดเลยครับ
อ๋อลูกพี่เลือกให้หมดแต่มีโอกาสเลือกสี
ใช่ครับ สีนี่ยังพออันนี้รู้ว่าเป็นสีนี้ครับ
อ๋อ
ปกติจะไม่รู้เลยครับ
อ๋อปกติลูกพี่เลือกให้
ครับรถก็เลือกให้หมดทุกอย่าง
สีก็เลือกให้
ใช่ครับ
ขอโทษนะคะภรรยาลูกพี่เลือกให้ไหมคะ
เหลือภรรยานะครับยังไม่เลือกให้ครับ
อ๋อเลือกเองได้ไหม <laughs> เอาละค่ะยังโสดนะคะยังโสดใช่ไหม
ครับ ครับพี่
โอเค <laughs> ยังไงก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะแล้วเดี๋ยวพี่เอ๋ก็ขออนุญาตพาเพื่อนๆชมรถไปพร้อมกันนะคะแล้วก็เมื่อครู่นี้ที่น้องโต๊ะถามพี่เอ๋มาเกี่ยวกับเรื่องระบบเครื่องเสียงของรถ Alphard เดี๋ยวเราพาชมกันพร้อมๆกันเลยเนาะ
ครับ ได้ได้
แล้วก็เรายังเป็นพี่เป็นน้องกันที่แบบว่าบอกเลยนะคะว่าทุกครั้งที่เราเดินทางไปพบลูกค้ากันนะคะต่างจังหวัดนะคะมันคือความประทับใจจริงๆนะคะว่ามันได้มิตรภาพนะคะได้มิตรภาพที่แบบว่าบางครั้งเรามีเงินเราก็ซื้อไม่ได้สำหรับมิตรภาพดีๆเหล่านี้นะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณจริงๆเป็นไงพี่เอกโกะไหม
สุดยอดครับ
ไม่เต็มเลยใช่ไหม
<laughs>
ค่ะ ใช่ทำไมโต๊ะถึงอยากได้คันAlphardคะในเมื่อมี Mustang ละ
ก็เห็นคุณพ่อมีอายุแล้ว
อ๋อ ขอดูหน้าคุณพ่อค่ะคุณพ่อค่ะคุณพ่อมีอายุค่ะมีอายุก็ดีนะคะถ้าไม่มีอายุก็คือมวยมาดนะคะ
<laughs> ก็เลยอยาก
ให้พ่อนั่งสบาย
ครับเลยก็เลยอยากขับให้เขาครับ
อ๋อจะขับให้พ่อเองด้วย
ครับ
หรอ เป็นลู
พ่อยิ้มแก้มปริ
กกตัญญูอ่ะอย่า
เล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs>
ล้อเล่น น่ารักนะคะครอบครัวนี้น่ารักจริงๆนะคะก็ take care ดูแลเราอย่างดีนะคะก็คุณโต้งค่ะนะคะอันนี้บอกว่าไม่ขอไม่ออกสื่อแต่ คนหล่อขอเข้าสื่อนิดนึง <laughs> เอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราพาชมกันแล้วก็เดี๋ยวจะขอ ชมกับ Mustang ตัว19สีเขียวอีกครั้งหนึ่งด้วยเนาะของคุณโต้งเนาะค่ะเอาละค่ะถ้างั้นเราเริ่มคันไหนก่อนดี
แล้วแต่พี่เอเลยครับ
เอาผ่านเลยค่ะคุณจี๊บพาน้องโต๊ะไปชมหน่อยลองดูนะคะสำหรับคันนี้นะคะใส่เป็นชุดแต่งนะคะ
แต่ง TRD ค่ะ
TRD
ส่วนใหญ่เราจะเห็นชุดแต่งโมเดลลิสต้าใช่ค่ะ
คุณ โมเดลลิซ่า
คันนี้สั่งพิเศษ
คุณจิ๊บได้อธิบายหรือยังคะในเรื่องของแคมเปญหรืออะไรต่างๆนะคะก็คือสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะคะเรามี
แจ้งไปแล้วค่ะ
รุ่นเริ่มต้นตั้งแต่ Vellfire X Hybrid นะคะในราคาอยู่ที่ 2,790,000 แล้วก็แคมเปญพิเศษดาวเริ่มต้นสำหรับตัว
790,000
Vellfire เท่าไหร่คะ
อยู่ประมาณ 500,000 กว่าบาทค่ะ
400,000 กว่าค่ะถ้า Vellfire X แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 580,000 ค่ะนะคะก็สามารถรับรถได้เลยค่ะนะคะนี่ชุดแต่ง
อ๋อ เวลใช่ค่ะ 500,000 กว่า
TRD หล่อไหม
สุดๆครับ
หล่อเหมือนโต๊ะเลยหล่อเหมือนน้องเทเบิลเลยเทเบิลเทเบิล
<laughs>
เอ๊ะราคานี้แล้วนะคะ ก็ลองชมดูนะคะ ลองชมรอบคันก่อนค่ะสำหรับชุดแต่ง TRD แล้วเดี๋ยวเราพากันชมที่กับเจ้า Mustang 2.3 EcoBoost นะคะ สนใจยังไงนะคะสำหรับชุดแต่งก็ทักทายเรากันมาได้
เปิดเฉพาะเลี้ยวกับฉุกเฉิน
ถ้าแค่สตาร์ทเครื่องปกติอะไฟมันก็จะติดเลยแต่เป็นไฟ daylight นะแต่เป็น
เอาละค่ะ เราลองมาชมข้างในกันน้องโต๊ะ มา นี่เลยคุณจิ๊บอธิบายในเรื่องของการใช้งานด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ติดตัวกล้อง 360 องศามานะคะ รอบคันนะคะค่ะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ เล่นApple
Apple CarPlay ค่ะ
CarPlay นะคะ Android ก็เล่นได้ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็สำหรับตัวทีวีหลังคุณจิ๊บเปิด ค่ะ น้องโต๊ะไปไหนอะ
ถ่ายรูปอยู่ด้านหลัง
<laughs> นี่เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ร้อนๆหน่อยๆเนาะ
ใช่
น้องโต๊ะมาดูนี่ครับ นี่ เป็นไง ทีวีหลังนะคะจะเป็นตัวทีวีหลังจะเป็นตัว 15 นิ้วนะคะ ที่เราแถมให้นะคะ แล้วก็ทีวีหน้านะคะจะเป็น 10.5 นิ้วค่ะ เป็นทัชสกรีนด้วยนะคะ แล้วตัวทีวีหลังเนี่ยสำหรับตัวปี 20 นะคะ จะเป็นตัวแยกการทำงานนะคะ ระหว่างจอหน้าและจอหลังนะคะ ก็คือจอหน้าจะเล่นอะไรเนี่ย ก็จอหลังเราก็เล่นของเราได้โดยที่มีริม จอยสติ๊กตัวนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวจะให้คุณท็อปนะคะ สอนเรื่องการใช้งานให้นะคะ เป็นไงคะตัวนี้ถือว่าโอเคไหม
มากครับ
ฮะ
ก็โอเคมากครับ
ใช่ โอเคเนาะ
ก็ชอบชอบ
หาเห็นบอกว่า
ชอบเลยครับ
คือ อยากได้ถ้าสมมติว่าลูกค้าที่อยากได้ตัวที่ ดีกว่านี้ ก็ต้องเพิ่มเงิน
ครับเป็น option แยกไป
ถูกไหมเพราะแต่ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ถือว่าโอเคนะ เพราะชุดนี้ก็ประมาณ
ครับ
30,000 กว่าแล้วนะคะสำหรับชุดตัวนี้นะคะ ยังไม่รวมตัวกล้อง 360 นะคะ ตัวนี้ก็ 30,000 กว่า แต่ถ้าอยากได้แบบดีไปเลยเงี้ยก็ต้องไป up
ใช่เป็นสเปคไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ต้อง up สเปคไปเรื่อยๆ เหมือนคนบางคนอะค่ะซื้อรถมาแล้วก็ไปแต่งเครื่องเสียงที 200,000 300,000ถ้าอยากได้ดีมันก็ต้องไปเพิ่มกัน
ครับ อืม ครับ
เนาะแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ คุณภาพชมค่ะ แล้วร้านที่เราติดเราก็ใช้ร้านมืออาชีพนะคะ เราใช้ของโคลัมเบียแล้วก็โกลเด้นคี
อืมครับ
ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นร้านที่มีคุณภาพในเรื่องของการติดตั้งเครื่องเสียงอยู่แล้วค่ะ เอาละค่ะทีนี้ตัวนี้อะไรคะ อ๋อเสียบ ชาร์จไฟใช่ไหมคะ ชาร์จไฟตรงนั้นได้ด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวพอดีส่งพร้อมกัน2คันเดี๋ยวเราพาชมรอบคันสำหรับคันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะให้คุณท็อปมาอธิบายเรื่องของการใช้งานของตัวเครื่องเสียงเนาะอย่างอื่นทั่วๆไปไม่ค่อยมีอะไรเยอะ
ครับ ครับ
นะคะสำหรับAlphardปะเดี๋ยวเราจะได้ไปยินดีต้อนรับพร้อมกัน2คันเลย อันนี้นะคะใส่เป็นตัว scuff plate นะคะมีไฟ ค่ะ เอาละค่ะพาชมชุดแต่งค่ะด้านหลัง อะไรเข้าตา เอาละค่ะแล้วก็คันนี้ค่ะเป็น Mustang นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตยินดีต้อนรับพร้อมกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพาชม Mustang ตัว 2020 และตัว 19 สีเขียวด้วยเชิญค่ะ น้องโต๊ะ
น่าจะอยู่ในรถ
น้องโต๊ะอยู่ในรถลงไม่เป็นแล้วเหรอลูก
เดี๋ยวลง
<laughs> ลงมาต้อนรับหน่อย
กำลังสนุกเลยใช่ไหม
เอาละค่ะเดี๋ยวเรายินดีต้อนรับพร้อมกันคุณกิฟต์ส่งให้น้องโต๊ะอันนี้น้อง
เปรี้ยวครับ
น้องเพรียวเพียวบางจริงๆเลยโอ้โหทำไมเป็นคนเพียวบางนี้แหม มันเขาเรียกว่าเป็นคนมีศักดิ์ศรีเนาะ
คือคนไม่
ใช่ไหมเป็นคนมีศักดิ์ศรีนะเนี่ยโอ้โห เอาละค่ะถ้างั้นมายื่นนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะน้องโต๊ะนะคะแล้วก็น้องเพียวนะคะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถทั้งสองคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยค่ะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะรับสาวมาเต็มรถเลยก็ดีนะ
ครับ <laughs>
<laughs> แม่ชอบมาสินี่ <laughs> ค่ะนะคะก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่วันนี้มาสร้างเรานะคะให้เป็น AEY Auto Import ที่ให้เป็นครอบครัวที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพาชมกับ Mustang กันอีกสักครู่หนึ่งเนาะ Mustang ก็ตอนนี้เริ่มขาดแล้วนะของเมืองนอกจากภาวะของตัวโควิดอะค่ะค่ะร้อนไหม
ร้อนไหมครับ
<laughs> ร้อนไหมคะ
พี่เอร้อนไหม
บอกเลยค่ะว่าไม่ค่ะ
ไม่ร้อน
ไม่ค่ะ
ก็คือไม่เกียม
ไม่เกรียมค่ะ เอาละค่ะพาชม Mustang ค่ะค่ะนะ วันนี้จะขับไปไหนกัน เตรียมไปไหนกัน
ยังไม่รู้เลยครับ
นี่นะคะก็คือที่มาใหม่ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะแล้วก็ ชุดแต่งนะคะก็จะมีไอตัวสติกเกอร์คาดนะคะพร้อมด้วยแม็กลายใหม่
ค่ะ
นะคะแล้วก็พวกเพจอะค่ะเพจที่เป็น High Performance นะคะ 2.3 นะคะพร้อมด้วยข้างในก็จะมีเพจด้วยนะคะที่ว่าเป็นตัวเครื่อง2เครื่อง 330 แรงม้านะคะแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังค่ะถ้าสำหรับตัวนี้นะคะ และคันนี้ค่ะจะเป็นตัวที่คุณโต้งซื้อกับเราคันแรกค่ะเป็นสีเขียวปี 19 นะคะถ้าตัว 19 ก็แรงม้าจะอยู่ที่ 300 แรงม้านะคะดูให้ดีนะคะ 1920 นะคะจะมีเครื่องเสียงจะต้องเป็น B&O ถ้ารถปี 19 จะต้องเครื่องเสียง B&O และได้ตัว Sport Exhaust นั่นคือตัวปรับท่อนะคะถ้าไม่มี B&O เป็น Sugar 4 เป็นรถปี 18 นะคะเพื่อนๆอันนี้เคล็ดลับในการดูปีของรถ Mustang ด้วยสีเขียวตัวนี้นี่เขาเรียกว่า The Hulk นะคะเหนียวเขียวเหนียวซับ ค่ะ <laughs> ปรับท่อนะคะท่อจะต้องเป็นท่อคู่ เอาละค่ะ นี่เลยนะคะแล้วก็ซับวูเฟอร์ข้างหลังนะคะจะเป็นตัว 6.5 นิ้วลองมาดูข้างในดิ มาชมกัน เนี่ยค่ะจะมี B&O เครื่องเสียง อันนี้ก็คือ 20 แท้ อ่ะฮะคือ B&O มีตั้งแต่ปี 19 แล้ว นะคะบางที่ก็ไปบอกว่ารถปี 19 แต่ว่าเครื่องเสียงไม่ใช่ B&O ดูง่ายๆถ้าปี 19 แท้ปี 19 ปี 20 เครื่องเสียงจะต้องเป็น B&O นะคะถ้าเป็นเครื่องเสียง Sugar Pro เป็นปี 18 ค่ะพร้อมด้วยนะคะจะมีเป็น ซับวูเฟอร์เปิดท้ายค่ะคุณจิ๊บ ค่ะซับวูเฟอร์นะคะ 6.5 นิ้วค่ะ ตัวนี้ ค่ะซับวูเฟอร์นะคะเพราะว่าถ้าเป็นปี 18ซับวูเฟอร์จะ 5.5 นิ้วเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ มาเรามีร่มมาด้วยนะคะจะแดดจะร้อนยังไงเอาเข้ามาพร้อมกันเดี๋ยวเรามา ราตรีสวัสดิ์ไม่ใช่ <laughs> เรามาจบทริปกันยังไม่หลับค่ะยังไม่หลับนะน้องเพียวมา ไอ้น้องตัว
อยู่ในรถ
อีกแล้ว <laughs> มาร้อนใช่ไหมล่ะ ยา นะคะก็อันนี้นะคะเราก็มีร่มมาฝากกันนะคะก็สำหรับ AEY นะคะเราไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวเรามีพ็อปนู่นนี่นั่นเอามาแจกกันอยู่ตลอดสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปเราก็มีนะคะเวลามา service มีอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีแจกให้อยู่ตลอดนะคะก็ให้ระลึกถึงกันตลอดน้องเพียวเป็นไงบ้างพอบอกเพื่อนๆได้ไหมกับการที่วันนี้เรามาหากันอีกครั้งหนึ่งที่นี่
ให้โตพูดดีกว่า
โต้เขินแหมคน
พูดเยอะอยู่เลย
เมื่อคืนอยู่ต่อหน้าสาวอะสิ <laughs> เอาเป็นไงลูก
ถามว่าไงนะครับลืม
แนะนำ AEY ให้เพื่อนๆได้ยังไงบ้าง
อ๋อก็แนะนำบอกเพื่อนนะครับว่ารถ นำเข้า ดีบริการดี ทุกอย่างดีหมดเอาง่ายๆครับ
มีที่
AEY ที่เดียว
มีที่ AEY ที่เดียวครับ
โอเค <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะสนใจยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะที่
ครับ
0866681999 นะคะหรือว่า 02-587-4666 นะคะที่ตั้งโชว์รูมเราอยู่ที่ไหนคะคุณจี๊บ
อยู่ที่แยกมีนบุรีนะคะใกล้ๆแยกมีนบุรีเลย
ค่ะใกล้ๆแยกมินบุรีนะคะราม
หาง่ายค่ะ
ค่ะนะคะรามอินทรากม.14 ค่ะสนใจยังไงก็ทักมานะคะกรุงเทพนะคะค่ะเราลากันเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ฝ่ายขายช่วยอธิบายเรื่องออปชั่น ก่อนจบนะคะพาชมรอบคันนะคะทั้งสองคันเลยค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อะไรเข้าตาไม่รู้ อ้าวน้องต๊ออ่านสโลแกนพี่เอ๋หน่อย อ่านหน่อยโชว์หมอนด้วยหมอนใบเดียวในโลก
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import
ค่ะทำได้ทุกข้อไหม
ทุกข้อ
ทุกข้อเลยไหม
ทุกข้อครับ
นะคะโชว์หมอนค่ะหมอนใบเดียวในโลกอันนี้น้องต๊อกับพี่เอ๋ใช่ไหม อันนี้ อะไรนะลูกเขยค่ะลูกเขย <laughs> เอาละค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอาละค่ะก่อนจบทริปกันนะคะเดี๋ยววันนี้เอพาทุกท่านนะคะมาชมกับ Mustang 19 และ 20 ไปพร้อมๆกันนะคะดูข้อแตกต่างกันนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรสำหรับตัวนี้เป็นปี 19 สีเขียวนะคะซึ่งเขียวเดอะฮักเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเขียวเหนียวซับค่ะและคันนี้เป็นตัว 20 นะคะซึ่งตัว 20 ตัวนี้ก็จะมาด้วยแรงม้าใหม่ที่ 330 แรงม้าสำหรับคันนี้เป็นตัว 300 แรงม้าแต่บอกก่อนนะคะอันนี้วันนี้คลิปนี้เอขอพูดเลยนะคะว่าเอว่าในเรื่องของตัว ปรับท่อนะคะเสียงคำรามของท่อเอว่าปี 19 มัน โหดกว่าเดี๋ยวฟังกันค่ะเอาละค่ะทีนี้ดูนะคะว่า 19 และ 20 ต่างกันอย่างไรสำหรับคันนี้เป็นสีส้มใหม่นะคะดูด้านหน้านะคะกระจังค่ะสำหรับตัวนี้เป็นปี 19 นะคะกระจังหน้าม้าจะอยู่ตรงกลางนะคะสำหรับปี 20 ม้าย้ายข้างซ้ายนะคะค่ะอันนี้ม้าย้ายข้างซ้ายเวลาตำรวจมาก็ย้ายม้าซะนะ <laughs> เอาละค่ะทีนี้มาดูต่อนะคะในเรื่องของแม็กค่ะแม็กจะต่างกันนะคะ ค่ะแม็กไลน์นะคะ19กับ20จะต่างกันนะคะพร้อมด้วยนะคะสำหรับตัวปี20นะคะจะมีเป็นชุดแต่ง High Performance นะคะและมีเพจ High Performance ค่ะพร้อมด้วยสติกเกอร์ค่ะอันนี้ท่านเจ้าของค่ะคุณเพรียวบอกมือหน่อยค่ะคุณเพรียวและข้างนี้ล่ะคะข้างนี้เดี๋ยวมาเบิ้ลแข่งกันอันนี้น้องโต๊ะครับนะคะเดี๋ยวมาเบิ้ลแข่งกันค่ะนะคะและ ใช่ <laughs> เอาละค่ะทีนี้มาชมดูนะคะสำหรับด้านหลังค่ะที่แตกต่างกันนะคะก็คือสปอยเลอร์นะคะตัวนี้นะคะจะตัว20จะมีสปอยเลอร์หลังมา พร้อมด้วยม้านะคะจะเป็นลายธงชาติอังกฤษ ค่ะและอันนี้ก็จะเป็นม้าอย่างนี้ เอาละค่ะทีนี้ก่อนอื่นขอ20หน่อยสิคะคำรามหน่อยค่ะ20ตกใจว่าทำอะไร เอาละค่ะ19ค่ะขอคำรามหน่อยบอกมือ เอาละค่ะนะคะอันนี้จากการที่เอ๋ลอง test กันนะคะแล้วก็ทดสอบกันเนี่ยเอ๋ก็เลยสรุปกันนะคะว่าเสียงของ19นะคะสำหรับโหมดนะคะexhaust mode เนี่ยเสียงมัน คำรามโหดกว่านะคะแต่ตัวนั้นเนี่ยจะออกหวาน soft ขึ้นนะคะสำหรับตัว20แต่ก็โหดเช่นกันค่ะสำหรับ Mustang รถ Muscle ค่ะสายเลือดอเมริกันแท้ท่านใดสนใจ สอบถามมาได้ค่ะเอาละค่ะเอา3 2 1พร้อมกันเลย <laughs> รู้สึกคุณพ่อจะสนุกนะ <laughs> คุณพ่อจะสนุกที่สุดละคุณพ่อเนี่ย <laughs> เอาละค่ะนะคะก็ มันก็มีทั้งดีนะคะมีดีขึ้นนะคะแล้วก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะแต่ตอนนี้19เราไม่มีแล้วนะคะสนใจยังไง รถตัว20ได้มาเพิ่มขึ้นที่330แรงม้าอยากแรง เชิญทางนี้ค่ะ3 2 1เอาอีกทีค่ะ <laughs> บายบาย ไปแข่งกันเลยดีกว่าปะ <laughs>
รถเดินมาให้เดี๋ยวถอยออกไปก่อน
ละค่ะ